คือข้างนอกบ้านผมเองครับนี่ก็จะเป็นแบบสวยๆงามๆอย่างนี้เลย พอเดินออกไปก็จะแบบโคตรกว้างเออนั่นไง ก็คือสัตว์เลี้ยงผมเองตัวหนึ่งคือไก่ฮะเนี่ย มืดว่ะ อ่ะนี่ ก็จะมีประมาณนี้นี่ก็คือถนนที่ผม เดินเล่นนะโอเค ในบ้านผมนะครับเดี๋ยวผมพามารีวิว EP 2 ตรงนี้ก็จะเป็นศาลพระภูมิครับ เดี๋ยวผมถ่ายไฮไลท์ การไหว้ศาลของผมให้ดูครับถ่ายเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องกันโอเคเดี๋ยวไปดู intro กันไป นึกไม่ออกเลยว่าจะไหว้ศาลยังไงผมก็เลยแบบว่าพนมมือไหว้ดีกว่ามือเดียวก็ได้เนาะ สวัสดีครับวันนี้ผมมาถ่ายคลิปครับ ขอให้ท่านอวยพรให้คลิปผมทะลุแสนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ซื้อ ศาลให้ท่านใหม่ให้ท่านมาอยู่ครับ ครับมันก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะ ตรงหน้าบ้าน ข้างหลังบ้านผมก็จะมีแบบ เล็กๆหน่อยนะ ก็จะมีต้นไม้ต้นไม้ครับ เดี๋ยวผมถ่ายรีวิวต้นไม้ให้ดูไปดู intro มา เฮ้ยตอนนี้ลมแรงมากเลยว่ะ ดูดิ พวกกันแต่ว่ามีอยู่ในป่านะเป็นป่าของคนอื่นครับ ไม่ใช่ของผมครับ เฮ้ยนี่ครับบ้านผมเอง คนรวยก็ต้องมีบ้าน2ชั้นนะเนาะแต่ว่าข้างในไม่มีแอร์เพราะว่า ซื้อบ้านต่อเติมหมด ก็เลยได้แค่เอ้ยนั่นไงก็ไก่ผม เดี๋ยวผมพาไปดูไก่ใกล้ๆเลย ไปดูไก่ ปุ๊บ นี่ทุกคนดูไก่ดิโอ้โหลมตอนนี้บรรยากาศลมแรงมาก นั่นตัวหนึ่งตัวโคตรน้อยเลย สัมภาษณ์มันดีกว่า สวัสดีคุณไก่ <laughs> คลิปนี้ก็ประมาณเนี้ยเดี๋ยวพาไปดู ในบ้าน EP หน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ วันนี้ตากล้องไม่มา <laughs> เสียดาย